สวัสดีนะคะขวัญใจลุ่งอ่างทองนะคะ วันนี้ก็ มางานเนาะที่วัดพระนอนนะคะ คณะนะคะศรรักเพชรวิเชียรหรือว่านุ่นเนตรชนกอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ